สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไอเดียลงทุนนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลชุดใหญ่เลยนะวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า มาเจาะลึกกันครับ หลักๆก็จะเป็นความเคลื่อนไหวในตลาดหุ้นสหรัฐที่แบบร้อนแรงทีเดียว แล้วก็มีข่าวใหญ่ๆในแวดวงเทคโนโลยีด้วยเอ่อเราก็รวบรวมข้อมูลมาจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งข่าวบทวิเคราะห์ สัมภาษณ์ต่างๆ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากชวนคุยให้เห็นภาพชัดๆ ว่าอะไรขับเคลื่อนตลาดอยู่ แล้วก็มีประเด็นไหนที่เราต้องจับตากันเป็นพิเศษบ้างนะครับ เริ่มกันที่ภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐล่าสุดก่อนเลย บรรยากาศนี้ค่อนข้างคึกคักนะครับ ข้อมูลที่เราดูดูๆมาเนี่ย ทั้งจาก Investopedia หรือ ซี เอ็น บี ซี ก็บอกตรงกันว่า NASDAQ Composite กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี่ปิดทำสถิติสูงสุดใหม่ปีอีกรอบ NASDAQ บวกไปประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ก็ขยับขึ้นเล็กน้อยประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับผม
และที่น่าสนใจนะคะ ทาง Bloomberg เขาชี้ว่า NASDAQ เนี่ยทำสถิติปิดบวกติดต่อกันมาหลายวันแล้วนะคะ เหมือนจะเป็นช่วงขาขึ้นที่ยาวที่สุดตั้งแต่พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะ
โห ยาวนานเหมือนกันนะครับ
ค่ะ มันก็สะท้อนโมเมนตัมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มเทคโนโลยี
แล้วปัจจัยหลักที่ขับเคลื่อนช่วงนี้ล่ะครับ คืออะไร ดูเหมือนทุกสายตาจะมองไปที่การประชุมเฟดเลย ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ทุกคนจับจ้องไปที่วันพุธนี้เลย การประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยแหละค่ะ ตลาดนี่คาดหวังกันสูงมาก ๆ จริง ๆ นะคะ ข้อมูลจาก Investopedia บอกว่าโอกาสที่เฟดจะประกาศลดดอกเบี้ยครั้งแรกของปีนี้เอ่อพุ่งไปถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ สูงมาก
ค่ะ แล้วก็สอดคล้องกับมุมมองของ ยู บี เอส ที่ ซี เอ็น บี ซี รายงานว่าเหมือนกัน คาดว่าจะลดลง ยี่สิบห้า basis points หรือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อือฮึก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ถ้าลดจริงนี่คือสัญญาณเปลี่ยนนโยบายการเงินครั้งสำคัญของปีเลย
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เอ่อมุมมอง ยู บี เอส ที่ ซี เอ็น บี ซี นำเสนอก็มองไปไกลเหมือนกันนะครับว่าอาจจะลดรวมๆ เจ็ดสิบห้า basis points ภายในสิ้นปีนี้เลย
ค่ะ คาดการณ์กันไปถึงขนาดนั้นเลย แต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ง่ายเลยนะคะสำหรับเฟด คือมันมีความท้าทายซ่อนอยู่เยอะเหมือนกัน โจทย์หลักคือการหาจุดสมดุลที่เอ่อค่อนข้างยาก ทาง ซี เอ็น บี ซี ก็รายงานถึงความกังวลเรื่องตลาดแรงงานนะคะ ที่เริ่มมีสัญญาณชะลอตัว
อืม ครับ
ขณะเดียวกันตัวเลขเงินเฟ้อถึงแม้จะไม่ได้พุ่งแรงเกินคาด แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ต้องจับตาอยู่ดี ทั้ง ซี เอ็น บี ซี และ Investopedia ก็วิเคราะห์ไว้ตรงกัน เฟดตอนนี้เหมือนเดินอยู่บนเส้นลวดเลยนะคะ ลดเร็วไปก็กลัวเงินเฟ้อปะทุ ลดช้าไปเศรษฐกิจก็อาจจะทรุดได้
แล้วการคาดการณ์ของตลาดเองแหละครับ ที่ดูเหมือนจะ ร้อนแรงกว่าท่าทีของเฟดเองซะอีก
นั่นก็เป็นอีกแรงกดดันหนึ่งเลยค่ะ ซี เอ็น บี ซี ชี้ว่าตลาดคาดหวังการลดดอกเบี้ยไปนู่นเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ basis points ภายในสิ้นปีหน้า
โห ไปไกลมาก
ค่ะ ซึ่งมันเร็วกว่าไทม์ไลน์ที่เฟดเคยส่งสัญญาณไว้พอสมควรเลย มันเหมือนมีความเห็นต่างกันอยู่ว่าตลาดอยากเห็นอะไร กับสิ่งที่เฟดน่าจะทำได้จริง มีมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนะคะจาก ยู บี เอส ที่ ซี เอ็น บี ซี นำเสนอ เขามองเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้เหมือนเป็น สาม เศรษฐกิจในร่างเดียว
สามเศรษฐกิจยังไงครับ
คือมีส่วนที่ซบเซาอย่างตลาดอสังหาริมทรัพย์นะคะ มีส่วนที่บูมมาก ๆ อย่างการลงทุนด้าน เอ ไอ CAPEX พวกค่าใช้จ่ายลงทุน เอ ไอ นะคะ แล้วก็มีส่วนที่กำลังชะลอตัวลงอย่างเช่นภาคการบริโภค ภาพมันซับซ้อนแบบนี้การตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยก็เลยยิ่งยากเข้าไปอีก
เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่เป็นกลางหรือ neutral rate ที่เคยคุยกันยังเป็นปริศนาอยู่ไหมครับ
ยังคาดเดายากมากค่ะ อย่างที่ ซี เอ็น บี ซี รายงานคือเฟดเองก็ปรับประมาณการตัวเลขนี้สูงขึ้น แต่ก็ยังไม่มีใครฟันธงได้ว่าระดับที่เหมาะสมจริง ๆ คือเท่าไหร่กันแน่ มันเหมือนเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็ยังมีปัจจัยเรื่องภาษีนำเข้าหรือ tariffs อีก
อ๋อครับ
ค่ะ ถึงจะผ่านมานานแล้วแต่ ซี เอ็น บี ซี ก็ยังชี้ว่ามันยังส่งผลกระทบต่อเงินเฟ้ออยู่บ้าง แม้ว่าภาพรวมการคาดการณ์เงินเฟ้อในตลาดจะยังค่อนข้างทรงตัวก็ตาม
ครับผม กลับมาที่มุมมองเรื่องหุ้นกันบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงหุ้นใหญ่กลุ่ม Magnificent Seven ที่ฮิตๆกันอยู่ จิม เครเมอร์ของ ซี เอ็น บี ซี เขายังมองบวกอยู่ไหมครับ
ยังมองบวกอยู่นะคะ เขาเน้นย้ำว่าถึงแม้ราคาจะขึ้นมาเยอะแล้ว แต่หุ้นกลุ่มนี้พวก Apple Microsoft Alphabet Amazon Nvidia Meta Tesla เนี่ยค่ะ ก็ยังน่าสนใจสำหรับการลงทุนระยะยาวมากกว่าการเข้ามาเก็งกำไรระยะสั้น ๆ
แต่ก็มีเสียงเตือนเรื่อง valuation ที่สูงมากเหมือนกันนะครับ ประเด็นนี้เราควรจะมองยังไงดีครับ
เป็นข้อควรระวังที่ถูกเลยค่ะ valuation สูงก็แปลว่าความคาดหวังมันก็สูงตามไปด้วยนะคะ ถ้าผลประกอบการหรือการเติบโตในอนาคตมันไม่เป็นไปตามที่คาดไว้เนี่ย ราคาหุ้นก็พร้อมจะปรับฐานได้แรงเหมือนกัน
อืม ครับ
มันคือความเสี่ยงที่ต้องประเมินควบคู่ไปกับศักยภาพการเติบโตค่ะ
แล้วถ้ามองไปที่หุ้นขนาดเล็กลงมาหน่อย พวก small caps อะครับ มีโอกาสไหม เหมือน Investopedia มีนำเสนอมุมมองจาก Janus Henderson ที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ Janus Henderson ชี้ว่าหุ้นกลุ่ม small cap เนี่ยอาจจะเป็นมวยรองที่น่าจับตา โดยเฉพาะถ้าเฟดเริ่มลดดอกเบี้ยจริง ๆ นะคะ ซึ่งมันจะช่วยลดต้นทุนทางการเงินให้บริษัทเล็ก ๆ พวกนี้ได้
อ๋อ ครับ
อีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่อง valuation หรือมูลค่าหุ้น ปัจจุบันหุ้น small cap ยังซื้อขายกันในราคาที่ถูกกว่าเมื่อเทียบกับหุ้นใหญ่หรือ large cap พอสมควรเลย ส่วนลดตรงนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนที่มองหาการเติบโตในระยะกลางถึงยาวได้ค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเลย งั้นเราเปลี่ยนเกียร์มาดูเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนกันบ้างดีกว่าครับ ช่วงนี้ดูเหมือนจะมีประเด็นร้อนๆหลายเรื่องเลย เริ่มจากเรื่องการเจรจาการค้าที่มาดริดสเปน ที่นำโดยรัฐมนตรีคลังสหรัฐสกอตต์เบสเซนต์
ค่ะ แล้วก็มีข่าวใหญ่ที่ออกมาจากการเจรจารอบนี้เลย คือเรื่อง TikTok ตามข้อมูลทั้งจาก Investopedia และ Bloomberg นะคะ มีการประกาศว่าทั้งสองฝ่ายบรรลุเอ่อกรอบข้อตกลงหรือ Framework Agreement แล้ว ที่จะเปิดทางให้ TikTok สามารถดำเนินธุรกิจในสหรัฐต่อไปได้ หลังจากที่เจอแรงกดดันเรื่องแบนมาตลอด
ฟังดูเหมือนเป็นข่าวดีนะครับ แต่มันมีแต่ใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ ยิ้ม เรื่องนี้ยังคลุมเครืออยู่หลายจุดเลย อย่างที่ Bloomberg เขาตั้งข้อสังเกตไว้นะคะ อย่างแรกเลยคือเรายังไม่เห็นการยืนยันอย่างเป็นทางการจากฝั่งจีนเลยนะ เกี่ยวกับกรอบข้อตกลงนี้
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ อย่างที่สองรายละเอียดเนื้อหาในข้อตกลงจริงๆน่ะ เป็นยังไง โครงสร้างผู้ถือหุ้นจะเป็นแบบไหน ใครจะเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง ยังไม่มีใครรู้ชัดเจนเลยค่ะ
แล้วเรื่องสำคัญที่สุดอย่างอัลกอริทึมล่ะครับ อันนี้เป็นหัวใจเลยครับ
นั่นคือประเด็นที่ สาม ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ สถานะของอัลกอริทึมที่เป็นเหมือนสมองของ TikTok เนี่ยจะเป็นยังไง จีนเคยแสดงท่าทีชัดเจนนะคะว่านี่คือเทคโนโลยีหลักที่ไม่ต้องการให้ตกไปอยู่ในมือต่างชาติ ตรงนี้ยังเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่เลยค่ะ และสุดท้ายคือข้อตกลงที่ว่านี้ มันจะสามารถตอบโจทย์ความกังวลด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐได้จริง ๆ หรือเปล่า
โห ดูเหมือนจะยังต้องตามกันอีกยาวเลยนะครับ เรื่องนี้
ใช่ค่ะ แล้วบลูมเบิร์กยังให้ข้อมูลเพิ่มอีกว่า ประธานาธิบดีทรัมป์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง มีกำหนดจะคุยโทรศัพท์กันในวันศุกร์นี้ด้วย
อ๋อครับ
ค่ะ คาดว่าเรื่อง TikTok น่าจะเป็นหนึ่งในหัวข้อหลักที่หยิบยกมาคุยกัน ถ้าเรามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ปฏิกิริยาในตลาดก็น่าสนใจ หุ้น Oracle หรือ โอ อาร์ ซี แอล เนี่ย ปรับตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
อ๋อ เพราะ Oracle นี่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับ TikTok มาก่อนใน Project Texas ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ Oracle มีความสัมพันธ์เดิมอยู่แล้ว ผ่าน Project Texas ซึ่งเป็นความพยายามครั้งก่อนนู้น ที่จะจัดการประเด็นข้อมูลผู้ใช้ในสหรัฐ ให้อยู่ภายใต้การดูแลของ Oracle
ครับครับ
ค่ะ เพื่อลดความกังวลด้านความมั่นคง แม้ดีลตอนนั้นจะไม่สำเร็จนะคะ แต่ความเชื่อมโยงเดิมนี้แหละทำให้ตลาดคาดการณ์ว่า Oracle อาจจะมีบทบาทสำคัญอีกครั้งในข้อตกลงใหม่นี้
แต่ความสัมพันธ์สหรัฐจีนไม่ได้มีแค่เรื่อง TikTok อย่างเดียวนะครับ ยังมีประเด็นร้อนเรื่อง Nvidia อีก
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้ก็น่าจับตาไม่แพ้กัน ข้อมูลจาก Investopedia และ Bloomberg รายงานตรงกันว่า หน่วยงานกำกับดูแลของจีน ออกมากล่าวหา Nvidia หรือ เอ็น วี ดี เอ นะคะ ว่าอาจละเมิดกฎหมายต่อต้านการผูกขาด กรณีที่ Nvidia เข้าซื้อกิจการ Mellanox Technology บริษัทเทคโนโลยีเครือข่ายของอิสราเอล เมื่อปี สองพันยี่สิบ นู่นเลย
เอ๊ะ ซื้อไปตั้ง สี่ห้า ปีแล้วทำไมเพิ่งมาเป็นประเด็นตอนนี้ล่ะครับ
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ คือเรื่องจังหวะเวลาและบริบทนี้แหละ บลูมเบิร์กวิเคราะห์ว่า นี่อาจจะเป็นเครื่องมือต่อรองทางการค้าของจีน ท่ามกลางสถานการณ์ที่สหรัฐก็ยังคงใช้มาตรการควบคุมการส่งออกชิป เอ ไอ ประสิทธิภาพสูงไปจีนอยู่
อืม
แถมยังเกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เพิ่งจะผ่อนปรนให้ Nvidia ขายชิป เอช ยี่สิบ ซึ่งเป็นรุ่นลดสเปคลง ให้ลูกค้าในจีนต่อไปได้เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง
อ๋อซึ่งจะผ่อนปลนไป
ค่ะ มันเลยดูเหมือนเป็นการส่งสัญญาณตอบโต้ หรือสร้างแรงกดดันบางอย่างจากฝั่งจีนกลับมา
แล้วตลาดหุ้นตอบรับข่าวนี้ยังไงบ้างครับ หุ้น Nvidia นี้ร่วงหนักเลยไหม
ตอนแรกก็ปรับตัวลงเล็กน้อยนะคะ แต่สุดท้ายก็ปิดตลาดทรงตัวหรือลบไปนิดหน่อยเท่านั้นค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ลงเยอะ
ค่ะ สะท้อนว่านักลงทุนอาจจะยังไม่ได้ตื่นตระหนกมาก อาจจะมองเป็นเกมการเมืองหรือการต่อรองมากกว่าที่จะส่งผลกระทบต่อธุรกิจ Nvidia รุนแรงทันที แต่ในขณะเดียวกันก็มีข่าวดีมาช่วยพยุงหุ้น Nvidia ด้วยนะคะ Investopedia รายงานแยกออกมาว่า CoreWeave ผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่ เพิ่งจะทำข้อตกลงสั่งซื้อชิปจาก Nvidia เพิ่มเติมมูลค่าสูงถึง หกจุดสาม พันล้านดอลลาร์เลยค่ะ
โห ตัวเลขมหาศาลเลยนะครับ แสดงว่าถึงจะมีแรงกดดันทางการเมือง แต่ธุรกิจหลักของ Nvidia ก็ยังไปได้ดีมาก
ใช่ค่ะ Demand ชิป เอ ไอ ยังร้อนแรงมากจริง ๆ
ๆ ว่าแต่เรื่องความสัมพันธ์กับจีนนี่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ นึกถึงบทสัมภาษณ์ทิมคุกของ Apple เลย ที่เขายังยืนยันว่า Apple ต้องรักษาความสัมพันธ์ แล้วก็มีส่วนร่วมในตลาดจีนต่อไป แม้จะมีความตึงเครียดอยู่ก็ตาม
เป็นแนวทางที่บริษัทเทคใหญ่ ๆ หลายรายพยายามจะเดินตามนะคะ คือพยายามแยกแยะเรื่องธุรกิจออกจากการเมืองให้ได้มากที่สุด แม้ในทางปฏิบัติจะทำได้ยากก็ตามค่ะ
เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกความเคลื่อนไหวของหุ้นเทคโนโลยีรายตัวที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่า เริ่มที่ Alphabet หรือ Google G O O G L เลย เห็นว่าร้อนแรงมาก
ร้อนแรงจริง ๆ ค่ะ หุ้น GOOGL พุ่งขึ้นกว่า สี่เปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ทำให้มูลค่าตลาดทะลุ สาม ล้านล้านดอลลาร์ไปเรียบร้อย
สาม ล้านล้าน
ค่ะ กลายเป็นบริษัทที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ต่อจาก Apple Microsoft แล้วก็ Nvidia ที่ทำได้สำเร็จค่ะ
อะไรเป็นปัจจัยหนุนสำคัญครับ
หลักๆ เลยมาจากข่าวดีเรื่องคดีความค่ะ เมื่อต้นเดือนกันยายนศาลเพิ่งมีคำตัดสินในคดีที่ Alphabet ถูกฟ้องเรื่องการผูกขาด ศาลตัดสินว่า Alphabet ไม่จำเป็นต้องขายธุรกิจเบราว์เซอร์ Chrome ออกไป อันนี้ถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญมากๆ เลยค่ะ
ครับ
ประกอบกับการเติบโตที่แข็งแกร่งต่อเนื่องของธุรกิจ เอ ไอ ทั้งฝั่งโฆษณาและคลาวด์ก็ยิ่งส่งเสริมความเชื่อมั่นของนักลงทุนค่ะ
ตัวต่อไปที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย Tesla T S L A ก็มีข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ หุ้นเทสลาพุ่งขึ้นราว สามเปอร์เซ็นต์หลังจากมีรายงานออกมาว่าอีลอน มัสก์เข้าไปซื้อหุ้นเทสลาเพิ่มอีก
อ๋อเหรอครับ ซื้อเท่าไหร่ครับ
มูลค่าสูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เลยค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทั้ง Investopedia และ Bloomberg ก็รายงานข่าวนี้ตรงกัน
การที่ ซี อี โอ ซื้อหุ้นเพิ่มนี่ นักลงทุนมองเป็นสัญญาณที่ดีใช่ไหมครับ
โดยทั่วไปถือเป็นสัญญาณบวกค่ะ นักลงทุนมักจะตีความว่าเป็นการแสดงความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าของผู้บริหารที่มีต่ออนาคตของบริษัท เรื่องนี้ยิ่งน่าสนใจเมื่อเกิดขึ้นหลังจากที่บอร์ดบริหารของเทสลาเพิ่งจะเสนอแพ็กเกจค่าตอบแทนระยะยาวก้อนใหม่ให้มัสก์
อ๋อ ที่เป็นข่าวใหญ่
ใช่ค่ะ ที่ Bloomberg กับ Investopedia รายงานว่าอาจมีมูลค่าสูงถึง หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ถ้าบริษัททำได้ตามเป้าหมายที่ท้าทายมาก ๆ ที่ตั้งไว้นะคะ
หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีความกังวลเกี่ยวกับตัวอีลอน มัสก์เองอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องความเคลื่อนไหวทางการเมือง หรือความเห็นต่างๆในโซเชียล
ประเด็นนี้ Bloomberg ชี้ให้เห็นชัดเจนค่ะว่ามันมีความกังวลเพิ่มขึ้นจริง ๆ เกี่ยวกับกิจกรรมนอกบริษัทของมัสก์ อย่างล่าสุดก็มีการแสดงความเห็นสนับสนุนทอมมี่โรบินสัน นักเคลื่อนไหวขวาจัดในอังกฤษ ซึ่งก็สร้างเสียงวิจารณ์พอสมควร
อืม ครับ
หรือความเห็นจากผู้ว่าการรัฐยูทาห์ที่เชื่อมโยงโซเชียลมีเดียกับเหตุการณ์รุนแรง สิ่งเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์แบรนด์เทสลาได้ ถึงแม้ว่าโรบินเดนโฮมประธานบอร์ดของเทสลาจะให้สัมภาษณ์กับบลูมเบิร์กยืนยันว่าบอร์ดจะวัดผลงานมัสก์จากผลลัพธ์ทางธุรกิจเป็นหลักนะคะ แล้วก็ดูเหมือนจะให้อิสระพอสมควรในเรื่องส่วนตัว แต่เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นปัจจัยเสี่ยงที่นักลงทุนต้องจับตาดูอยู่ดีค่ะ
มาที่ Apple เอ เอ พี แอล กันบ้าง หุ้นก็ปรับตัวขึ้นเหมือนกันนะครับ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆแต่ก็มีข่าวเรื่องการเปลี่ยนแปลงภายในที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ มีข่าวการลาออกของผู้บริหารระดับสูงด้าน เอ ไอ คนสำคัญคือ Walker Percy ซึ่งเคยเป็นหัวหน้าทีม Siri
อ้อ คนที่ดูแล Siri
ค่ะ ค่ะ แล้วล่าสุดกำลังดูแลทีมที่พัฒนาเครื่องมือค้นหาบนเว็บด้วย เอ ไอ ตัวใหม่ของ Apple อยู่ การลาออกครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวเรื่องความล่าช้าในการพัฒนาและเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ๆของ Siri และ Apple Intelligence ที่เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้
อืม ครับ
เรื่องนี้ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมานะคะว่า ทิศทางด้าน เอ ไอ ของ Apple จะเป็นยังไงต่อไป
แล้ว Apple มีท่าทีอย่างไรบ้างครับ กับเรื่อง เอ ไอ ดูเหมือนในงานเปิดตัวล่าสุดจะไม่ได้เน้นเรื่องนี้เท่าไหร่
บลูมเบิร์กวิเคราะห์ไว้น่าสนใจค่ะว่าในงาน Keynote ล่าสุด Apple ดูจะกลับไปให้ความสำคัญกับจุดแข็งดั้งเดิมของตัวเอง คือเรื่องดีไซน์กับฮาร์ดแวร์ที่โดดเด่น พยายามเลี่ยงการพูดถึงประเด็น เอ ไอ ที่อาจจะยังดูตามหลังคู่แข่งอยู่ หรือประเด็นอื่น ๆ ที่อาจจะกระทบความเชื่อมั่น
ครับ
คำมั่นสัญญาในการลงทุนครั้งใหญ่ในสหรัฐมูลค่ากว่า หกแสนล้านดอลลาร์ในอีก สี่ ปีข้างหน้า รวมถึงการลงทุนในโรงงานของ Corning ที่รัฐเคนทักกี ซึ่งคุกมองว่าจะสร้างผลกระทบเชิงบวกเป็นวงกว้างหรือ Ripple Effect ต่อเศรษฐกิจสหรัฐค่ะ
ไปต่อกันที่ Oracle โอ อาร์ ซี แอล นะครับ หุ้นก็ปรับขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน น่าจะมาจากข่าว TikTok ที่เราคุยกันไปตอนต้นใช่ไหมครับ
ส่วนหนึ่งน่าจะใช่ค่ะ ที่ตลาดคาดว่า Oracle อาจจะได้ประโยชน์จากดีล TikTok นอกจากนั้น Oracle ก็ยังคงได้รับแรงหนุนจากดีลใหญ่ที่ทำกับ OpenAI ที่ประกาศไปก่อนหน้านี้ ซึ่งช่วยเสริมภาพลักษณ์ความเป็นผู้นำด้าน เอ ไอ และ Cloud ให้บริษัทได้มาก Bloomberg ยังตั้งข้อสังเกตสนุกๆ ด้วยนะคะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีช่วงสั้นๆ ที่ Larry Ellison ผู้ก่อตั้ง Oracle แซงหน้า Elon Musk ขึ้นเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกได้ ก่อนที่ Musk จะกลับมาทวงตำแหน่งคืนไป
โอ้โห มีแซงกันด้วย นอกจาก Big Tech เหล่านี้แล้วมีหุ้นตัวอื่น ๆ ที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันทำการล่าสุดบ้างไหมครับ
มีหลายตัวที่น่าสนใจค่ะ ตามข้อมูลจาก Investopedia ถ้าดูฝั่งบวกนะคะ หุ้นกลุ่ม Storage อย่าง Seagate เอส ที เอ็กซ์ นี่พุ่งแรง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทำจุดสูงสุดใหม่เลย
แรงมากครับ
ค่ะ ส่วน Western Digital ดับเบิลยู ดี ซี ก็บวกไป สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ทำ New High เหมือนกัน ทั้งคู่ได้อานิสงส์จากความต้องการหน่วยความจำสำหรับศูนย์ข้อมูล เอ ไอ ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีข่าวว่า Western Digital เตรียมจะขึ้นราคาฮาร์ดดิสก์ด้วยค่ะ
แปลว่ากระแส เอ ไอ นี้ส่งผลไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องอย่าง Storage ด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ มันเป็น ripple effect อย่างที่ทิมคุกพูดถึงนั่นแหละค่ะ นอกจากนี้ Albemarle เอ แอล ดี ผู้ผลิตลิเธียมรายใหญ่ก็ฟื้นตัวขึ้นมา หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์หลังจากสัปดาห์ก่อนร่วงหนัก ส่วน Arista Networks เอ เอ็น อี ที ที่ทำเกี่ยวกับระบบเครือข่าย ก็ฟื้นตัว สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์รับอานิสงส์จากเทรนด์ เอ ไอ Networking และ Intel ไอ เอ็น ที ซี ก็บวกเกือบ สามเปอร์เซ็นต์หลังจากปรับลดค่าใช้จ่ายลงหลังขายหุ้นธุรกิจชิป Altera ออกไปค่ะ
แล้วฝั่งที่ปรับตัวลงล่ะครับ มีตัวไหนน่าสนใจบ้าง
ก็มีเหมือนกันค่ะ Investopedia รายงานว่า Corteva ซี ที วี เอ บริษัทเคมีเกษตร ร่วงไป ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์หลังมีข่าวว่ากำลังพิจารณาแผนแยกธุรกิจเมล็ดพันธุ์กับยาฆ่าแมลงออกจากกัน
อืม
เจ เอ็ม Smucker เอส เจ เอ็ม ผู้ผลิตอาหารแปรรูปก็ลงไป ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์หลังถูก Argus ปรับลดคำแนะนำการลงทุนเพราะเจอแรงกดดันด้านยอดขายจากราคาที่สูงขึ้น แล้วก็ผลกระทบจากภาษีในธุรกิจกาแฟ ส่วน FactSet เอฟ ดี เอส ผู้ให้บริการข้อมูลทางการเงินก็ลดลง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ท่ามกลางความกังวลของนักวิเคราะห์เกี่ยวกับแรงกดดันต่อฐานลูกค้า แล้วก็ผลกระทบจาก เอ ไอ ที่อาจจะเข้ามาแย่งชิงธุรกิจได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ได้เห็นภาพรวมหุ้นรายตัวชัดเจนขึ้นเยอะเลย ทีนี้ขอวกกลับมาที่ภาพใหญ่ขึ้นอีกนิดนะครับ มีประเด็นด้านเศรษฐกิจหรือการเมืองอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมครับ
มีประเด็นที่ Bloomberg หยิบยกขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับข้อเสนอของประธานาธิบดีทรัมป์ที่อยากจะให้บริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐ เปลี่ยนจากการรายงานผลประกอบการทุกไตรมาสมาเป็นทุกๆ หก เดือนแทน
เอ๊ะ แนวคิดนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับ แล้วมันจะส่งผลดีผลเสียยังไงบ้าง
แนวคิดหลักๆคือเพื่อลดภาระแล้วก็ค่าใช้จ่ายให้กับบริษัทต่างๆ ในการต้องเตรียมรายงานบ่อยๆ อันนี้คือข้อดีที่ทรัมป์มองนะคะ
ครับ
แต่ข้อเสียที่ Bloomberg ชี้ให้เห็นก็มีไม่น้อยเลย อย่างแรกคือนักลงทุนจะมีข้อมูลในการตัดสินใจน้อยลง การมองเห็นภาพรวมหรือ visibility ของธุรกิจก็จะลดลง ซึ่งอาจนำไปสู่ความผันผวนในตลาดที่มากขึ้นได้ค่ะ
น่าสนใจนะครับ แล้วมีผลกระทบด้านอื่นอีกไหม
มีค่ะ การมีจุดข้อมูลหรือ Data Point น้อยลง อาจส่งผลกระทบต่อการพัฒนาโมเดล เอ ไอ ที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินด้วย เพราะโมเดลพวกนี้ต้องอาศัยข้อมูลจำนวนมาก แล้วก็มีความถี่สม่ำเสมอในการเรียนรู้และคาดการณ์แนวโน้ม ข้อเสนอนี้จึงเป็นประเด็นที่ต้องถกเถียงกันถึงผลกระทบในระยะยาวพอสมควรเลยค่ะ
แล้วเรื่องนโยบายพลังงานล่ะครับ เห็นมีข่าวเหมือนกัน
ทั้งแบบฟิชชันและฟิวชันรวมถึงการผลักดันการส่งออกก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี ไปยุโรป ซึ่งทั้งหมดก็เชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่เรื่องความมั่นคงทางพลังงานและเศรษฐกิจของประเทศ แต่ก็เป็นเพียงภาพรวมกว้างๆค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดเลยนะครับ สรุปวันนี้เราเห็นภาพตลาดหุ้นสหรัฐที่ยังคงแข็งแกร่งทำจุดสูงสุดใหม่ได้ โดยมี NASDAQ และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เป็นตัวนำ ท่ามกลางความคาดหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยของเฟดในสัปดาห์นี้ แต่ในขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์ด้านเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐกับจีนก็ยังคงเต็มไปด้วยความซับซ้อนและตึงเครียด ทั้งเรื่องดีล TikTok ที่เหมือนจะมีทางออก แต่ก็ยังไม่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็กรณี Nvidia ที่เจอแรงกดดันจากจีน ส่วนหุ้นเทคยักษ์ใหญ่อย่าง Alphabet Tesla Apple Oracle ต่างก็มีความเคลื่อนไหวสำคัญที่ส่งผลต่อตลาดทั้งสิ้นเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นที่น่าขบคิดต่อจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ บทบาทของ เอ ไอ ที่ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนตลาดตอนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Nvidia Alphabet Oracle หรือแม้กระทั่งหุ้นที่เกี่ยวเนื่องอย่างกลุ่ม Storage
อืม ครับ
แต่ในเวลาเดียวกันเทคโนโลยี เอ ไอ นี่เองก็ดันเข้าไปอยู่ใจกลางความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วย ทั้งกรณี Nvidia แล้วก็อาจจะรวมถึงเบื้องหลังของดีล TikTok ด้วย เรื่องนี้ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า การที่เทคโนโลยีล้ำสมัย ตลาดการเงินโลก และการเมืองระหว่างประเทศ มันเข้ามาเกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้งและซับซ้อนขนาดนี้ มันกำลังสร้างช่องโหว่ใหม่ ๆ ที่อันตราย หรือกำลังเปิดโอกาสใหม่ ๆ ที่น่าสนใจให้กับทางนักลงทุน และผู้กำหนดนโยบาย ในการที่จะต้องวางแผนรับมือกับภูมิทัศน์โลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในอนาคตอันใกล้นี้ นี่เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าจะเก็บไปคิดกันต่อได้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใคร แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
เพื่อนเพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ